สวัสดีครับพบกับผม ร้อยตำรวจเอกพุทธิพงศ์อุตรศรีนะครับวันนี้ผมมีประเด็นเกี่ยวกับในเรื่องของ กฎหมายยาเสพติดเกี่ยวกับในเรื่องของ จำนวน ยาบ้าหรือว่าจำนวนปริมาณเมทแอมเฟตามีนซึ่ง มีไว้ในครอบครองเพื่อเสพ มาเปรียบเทียบ ระหว่างกฎหมายเก่าฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วก็ ฉบับกฎหมายใหม่ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือฉบับปัจจุบันนะครับ ซึ่งในเรื่องของคำว่าปริมีปริมาณ ไม่เกินห้าหน่วยการใช้หรือว่าห้าเม็ดที่เราเข้าใจ มันไม่ใช่มีเฉพาะ ตามกฎหมายฉบับปัจจุบัน คำว่ามีปริมาณไม่เกินห้าหน่วยการใช้เนี่ยมันมีมาใช้มาตั้งแต่สมัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คือ ออกตามพระราชบัญญัติฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ก็ได้มีการออกกฎออกกฎกระทรวงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่หลายคน เข้าใจไม่ว่าจะ โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นห่วงก็คือคนที่ ไม่ใช่นักกฎหมายนะครับไม่ได้อ่านตัวบท ก็มีการสื่อสารทางโซเชียลเน็ตต่างๆนะครับทำให้คนเข้าใจผิดต่างๆนะครับ เพราะว่าปัญหาต้นตอต่างๆมันไม่ได้อยู่เฉพาะตัว กฎกระทรวงจำนวนปริมาณยาเสพติด แต่สำหรับผมผมมองว่า ตัวต้นตัวปัญหาของในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันโดยเฉพาะบุคคลวิกลจริตที่ ในเรื่องของการถือว่าผู้ป่วยเป็นผู้เสพเนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมีในยุคสมัยนี้มันมีมาก่อนแล้ว เพียงแต่ว่ามันสะสมและมีการ ระบาดในช่วงยุครัฐบาลก่อนๆนะครับซึ่งมีการ ปรับจากพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษมาเป็น ฉบับประมวลกฎหมายยาเสพติดปัจจุบันนะครับ เพราะว่า กฎหมายยาเสพติดฉบับเดิมก็คือ พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับแล้วก็มีการ ยกเลิกไป แล้วก็ให้มีการ ใช้บังคับนะครับใช้บังคับประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งเป็นฉบับปัจจุบัน ที่สำคัญคือก็มีการยกเลิกในเรื่องของยาเสพติดหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะกัญชาและใบกระท่อมก็ส่งผลให้กระทบต่อ สังคมโดยรวมซึ่งก่อให้เกิดสังคมก่อให้เกิดปัญหานะครับ ล่าสุดนะครับหลายครั้งหลายครานะครับหลายครั้งหลายคราก็ กลุ่มคนกลุ่มผู้เสพเหล่านี้นะครับก็ ก่อปัญหานะครับก่อปัญหาก็ ทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับ ทำร้ายเจ้าหน้าที่จน ได้รับบาดเจ็บนะครับวันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับวันนี้ก็มีในเรื่องของ เจ้าไอ้ผู้เสพนี่แหละนะครับผู้เสพได้ไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นของ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับ ตำรวจสายตรวจต่างๆที่เขาอยู่เผชิญเหตุต่างๆนะครับเพราะว่าอย่างของ เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยเขาเขาไม่ได้มา เขาไม่ได้อยู่หน้างานแต่ผู้ที่รับผลกระทบจริงๆก็คือเป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่รับผลกระทบ ได้ได้รับบาดเจ็บนะครับ บางคนก็เสียชีวิตอย่างที่ เหตุเกิดที่ท่าพนมนะครับก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ เดี๋ยวเราลองมาดูเปรียบเทียบในเรื่องของ ตัว เอาดูคำต่อคำเกี่ยวกับตัวบทของ กฎหมายเก่ากับฉบับเก่ากับฉบับเดิมนะครับ ดูคำต่อคำ ซึ่งฉบับเดิมเนี่ยมันจะมีคำว่า ปริมาณมีปริมาณไม่เกิน ห้าหน่วยการใช้ฉบับปัจจุบันก็มีเช่นกันเป็นคำเดิมก็คือมีปริมาณไม่เกินห้าหน่วยการใช้แล้วก็อีกอย่างคำหนึ่งที่เหมือนกันคือเป็นคำเดิมคือ หรือมีน้ำหนักสุทธิไม่เกินห้าร้อยมิลลิกรัมไอ้ตัวใหม่นี่ก็เหมือนกันก็มีคำเดิม หรือมีน้ำหนักสุทธิไม่เกินห้าร้อยมิลลิกรัมเช่นกัน แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันนะครับสิ่งที่แตกต่างกันมันก็จะมีไอ้ตัวใหม่เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ คำว่า หรือในกรณีที่เป็นเกล็ดผงผลึก มีน้ำหนักสุทธิไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิกรัมอันนี้ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรอันนี้มันมีตัวเพิ่มเติมนะครับ แต่ที่สำคัญเป็นไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ นะครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้คือจุดจุดตัดจุดเปลี่ยนแปลงระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่ ตัวใหม่เนี่ยใช้คำว่า สำหรับการใช้เสพหนึ่งครั้งนั่นก็หมายความว่าการมีไว้ในครอบครองเพื่อเสพ ห้าหน่วยหรือห้าเม็ดเนี่ยต่อการใช้หนึ่งครั้งเท่านั้น นะครับ ถ้ามีปริมาณเกิน เกินห้าหน่วยหรือห้าเม็ดเนี่ย อาจจะถือว่ามีไว้มีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายก็ได้เพราะว่าคำว่าจำหน่ายมันรวมทั้งว่าจำหน่ายจ่ายแจกแบ่งให้ก็เป็นการจำหน่ายเช่นกันนะครับแต่ว่าสำหรับตัวตัวเดิมนะครับเดิมเนี่ยมันเขียนเพียงว่า มีปริมาณไม่เกินห้าหน่วยการใช้ เท่านั้นนะครับไม่มีคำว่าสำหรับการใช้เสพหนึ่งครั้ง แต่ว่าไอ้ในตัวพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษปีสองพันยี่สิบสองเนี่ย ถ้ามีจำนวนเกินสิบห้าหน่วยการใช้ ก็ถือให้สันนิษฐานว่ามีไว้ในครองเพื่อ นะครับไม่ใช่ว่าให้ถือว่ามีไว้ในครองเพื่อจำหน่ายอันนั้นตัวเดิมนะ ส่วนตัวใหม่เนี่ยของในเรื่องของตัวบทกฎหมายเนี่ย นะเขาใช้พฤติการเป็นหลัก พฤติการในการกล่าวหาเพราะฉะนั้นก็โดยสรุปเอาแบบสั้นๆก็คือ สำหรับการใช้เสพหนึ่งครั้งก็ไม่เกินห้าหน่วยการใช้ นะครับหรือว่ามีน้ำหนักสุทธิต่อการใช้เสพหนึ่งครั้งนี้ไม่เกินห้าร้อยมิลลิกรัม ให้สันนิษฐานว่ามีไว้ในความเพื่อเสพ ซึ่งการมีไว้ในครอบครองเพื่อเสพไม่ได้หมายความว่าไม่ผิดกฎหมายนะครับผิดนะครับผิดเพียงแต่ว่าอัตราโทษมันต่ำ ก็คืออัตราโทษจำคุกไม่เกินสองปี ไม่ได้หมายความว่า คนมีนะครับหรือว่า บุคคลทั่วไปเนี่ยจะมียาบ้าไว้โดยเสรีโดยที่มีห้าเม็ดไม่ผิดอย่างนี้ไม่ใช่นะเป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับตัวผมเองและสำหรับในเรื่องของหากเปรียบเทียบในเรื่องของ ไอ้ตัวกฎกระทรวงตัวใหม่และตัวเก่าเนี่ยผมว่า ตัวกฎกระทรวงตาม ฉบับใหม่ปีสองพันหกสิบเจ็ดฉบับปัจจุบันผมว่ามีความกระชับชัดเจนกว่าตัวเดิมนะครับแต่ว่าหลายท่านอาจจะมองว่าไอ้ ไอ้ตัวไอ้ตัวเดิมก็จะมีปัญหา ก็มีท่านบางคนบอกว่าไปยื่น ฟ้องยื่น คำร้องต่อศาลปกครองนะครับขอให้เพิกถอนที่ยิ่งผมว่าไอ้ตัวใหม่เนี่ยนะครับตัวใหม่มันดีมันดีอยู่แล้วดีกว่าตัวเดิมนะครับดีกว่าตัวเดิมอยู่ที่ว่า คนที่บังคับใช้เนี่ยจะบังคับใช้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ เจ้าหน้าที่ผู้จับกุมนะครับเจ้าหน้าที่ผู้จับกุมก็จะต้องในเรื่อง อใช้ทักษะใช้ความสามารถในการกล่าวหานะครับไม่ใช่แบบใช้แบบทู่ๆนะครับไปจับแบบไม่ใช้ ทักษะอะไรเลยนะครับ จะอาศัยเพียงกฎหมายอย่างเดียว ข้อสันนิษฐานไม่ได้นะครับต้องมีเรื่องการ ใช้ความสามารถในการ อาจจะเป็นมีการทำรายงานการสืบสวนนะครับมีข้อมูลมีข่าวสารที่จะกล่าวหาว่าเขามีไว้ในครอง เพื่อจำหน่ายเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปสำหรับคลิปนี้นะครับผมทำมาเพื่อ ชี้ให้เห็นว่า นะครับผมชี้เห็นว่าตัวกฎหมายยาเสพติดตามไอ ตัวมีไว้ในครอบครองเพื่อเสพเนี่ยซึ่งมีปริมาณไม่เกินห้าหน่วยการใช้เนี่ยไอตัวตัวเดิมตัวใหม่เนี่ยดีกว่าอันเดิมนะครับสำหรับมุมมองผมนะผมมองว่า กฎกระทรวงฉบับใหม่ฉบับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยมีความกระชับชัดเจนกว่ากฎ จำนวนยาเสพติดฉบับเดิมคือดีกว่าฉบับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกที่ยกซึ่งยกเลิกไปแล้วนะครับดีกว่าแต่ว่าตัวบทปัญหานะครับตัวปัญหามันอยู่ที่ว่า อัตราโทษในตัว ประมวลกฎหมายยาเสพติดปัจจุบันเนี่ยมัน มันต่ำกว่าตัวเดิมนะครับมันต่ำกว่าตัวเดิม นะครับตัวปัญหานะและปัญหาที่สองคือในเรื่องของณปัจจุบันคือในเรื่องของ อ่าคนที่ มีไว้ในครอบครองเพื่อเสพในศูนย์คัดกรองไม่มี จะไม่มีงบประมาณนะครับแต่เพราะว่าตัวเดิมเนี่ยตาม พระราชบัญญัติ ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดมันจะมีสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดแต่ละจังหวัดเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบอยู่แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันจะใช้เป็นเรียกว่าเป็น ศูนย์คัดกรองซึ่งเริ่มมาจากของตัวคำสั่งคสชนะครับคำสั่งคสชใช้ เรียกว่าใช้ศูนย์คัดกรอง ซึ่งซึ่งซึ่งศูนย์คัดกรองมันจะอยู่ตาม หน่วยงานหรืออำเภอซึ่ง เขาไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ ทำหน้าที่โดยตรงเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ขาดความเป็น มืออาชีพขาดความเป็นวิชาชีพของเขานะครับต่างจากตัวเดิมซึ่ง พระราชบัญญัติ ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าซึ่งยกเลิกไปแล้วเนี่ย สำนักงานคุมประพฤติเขาจะมีความ เชี่ยวชาญกว่านะครับเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบดูแล ดูแลพวกเกี่ยวกับผู้ติดยาเสพติดดีกว่าถึงแม้จะยกเลิกไม่ได้นะถึงแม้ไม่ได้หมายความว่าคนที่ ไอ้คนที่เสพมันก็เสพนั่นแหละแต่ว่าไอ้ตัว คณะคณะอนุกรรมการฟื้นฟูสมัยเดิมนะสมัยเดิมตาม พระราชบัญญัติฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดเขาเรียกว่าคณะอนุกรรมการฟื้นฟูซึ่งอยู่ตามจังหวัดนะ ส่วนอยู่ในกรุงเทพเขาเรียกว่าคณะกรรมการฟื้นฟูเขามีความเป็นมืออาชีพกว่า กว่าไอ้คณะไอ้ศูนย์คัดกรองซึ่งอยู่ตามอำเภอต่างๆมันมีความสะดวกแต่ว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพตรงนี้แหละคือปัญหานะครับเพราะว่าศูนย์คัดกรองต่างเขาจะมีตาม เคยมีเงินมาก็เอามาเล่นมาทำ บริหารจัดการเพียงไม่กี่วันก็ งบหายละเลงไปแล้วไปกับสายน้ำก็หายมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นสำหรับในเรื่องของ ปัญหายาเสพติดนะครับผมก็สำหรับผมผมมองอยู่สองอย่างนะครับโดยสรุปนะเอาสรุปสั้นๆจำนวนปริมาณยาเสพติดที่มีไว้ในครอบครองเพื่อเสพตามกฎกระทรวง ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดีกว่าแต่ปัญหาอยู่ที่ตัวบท นะครับคือปัญหาอยู่ที่ตัวประมวลกฎหมายยาเสพติดมันกำหนดไว้ อัตราโทษที่ค่อนข้างต่ำแล้วก็ประเด็น สุดท้ายก็คือในเรื่องของ ศูนย์คัดกรองนะครับศูนย์คัดกรองนี้ก็ถือว่า ไม่มีนะครับศูนย์คัดกรองณปัจจุบันนี้งบประมาณ งบประมาณของผู้ที่ทำการ ดูแลศูนย์คัดกรองก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เจ้าหน้าที่ทางอำเภอนะครับเพราะอำเภอเป็นผู้รับผิดชอบอยู่ไม่มีความเป็นมืออาชีพนะครับเมื่อได้งบประมาณมาก็ หายไปมาทำไม่กี่วันก็หายไปนี่คือสภาพปัญหาตาม ประสบการณ์ตามหน้างานที่ผมทำมาตามประสบการณ์ตรงที่ทำงานเกี่ยวกับงานสอบสวนมาตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีนะครับก็ มีความคิดเห็นอย่างนี้นะครับสำหรับผมผมมีความคิดเห็นมีมุมมองอย่างนี้ซึ่งพูดจากประสบการณ์ตรงผมโดยตรงนะครับ หากผิดใจใครหากไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยนะครับเพราะผมพูดจากประสบการณ์ของผมโดยตรงนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมมองอย่างนี้แหละนะครับ ก็คิดว่าน่าจะ เป็นประโยชน์กับบางท่านนะครับสำหรับบางท่านที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากผมก็ต้องขออภัยนะครับอาจจะคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ได้ด้วยความด้วยความด้วยความสุภาพนะครับคอมเมนต์ด้วยความด้วยถ้อยคำที่สุภาพรับฟังผมรับฟังความเห็นทุกทุกอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้นะคลิปนี้ผมจะนำโพสต์ไว้ใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ก็สำหรับคนที่มีความคิดเห็นต่างๆก็เสนอแนะได้นะครับอาจจะเป็นมุมมองเป็นกระจกในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ รับชมและติดตามด้วยดีเสมอมาและเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน นะครับ ก็ต้องขอจากลาท่านในส่วนท้ายนี้ก็ใช้ระยะเวลา ผมพยายามจะทำให้กระชับนะครับกระชับแต่ว่ามันก็อาจจะ เกินล่วงเลยไปบ้างพอสมควรนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และติดตามทุกคลิปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ